สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision แผนกอุตสาหกรรมและการค้าลาว ประกาศแผนฟื้นฟูการค้า ในการประชุมใหญ่ผู้แทนองค์กรคณะพักครั้งที่ ห้า เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ท่านสมจิตอินทมิตร รองรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าได้เสนอ ห้า แนวคิด แผนฟื้นฟูการค้า โดยมีท่านบุญทอง จิตมณี รองประธานประเทศและท่านคำแพง ไสสมแพง รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเข้าร่วมประชุมครับ โดยในแผนฟื้นฟูการค้าประกอบด้วย หนึ่ง การยกระดับเศรษฐกิจภูมิภาคและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เพื่อเปิดโอกาสในการส่งออกสินค้า และสร้างความเข้มแข็งการค้าชายแดน การให้บริการด้านเชื่อมโยงโลจิสติกส์ สอง การพัฒนาอุตสาหกรรมที่ยกระดับพื้นฐานทางเศรษฐกิจ เชื่อมโยงตลาดโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจใหม่ สาม การปรับปรุงบรรยากาศการลงทุน การจัดการฐานข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และการใช้เทคโนโลยีอุตสาหกรรมใหม่ สี่ การปรับปรุงธุรกิจผ่านการใช้ระบบฐานข้อมูล สถิติ และการใช้นวัตกรรม ห้า การปรับปรุงการบริหารจัดการและการสนับสนุนให้ธุรกิจภายใต้กฎหมายและบทบัญญัติของรัฐบาล นอกจากนี้ครับยังกำหนดเป้าหมายอื่นๆ คือเพิ่มจำนวนธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กให้ได้ร้อยละสองต่อปี การสร้างความได้เปรียบทางการค้า การจัดการมาตรฐานคุณภาพ และการสร้างความเข้มแข็ง ระบบการผลิตและการสร้าง เอส เอ็ม อี ร้อยละยี่สิบสาม ของ จี ดี พี และเพิ่มขึ้นร้อยละสิบแปด ของ จี ดี พี ต่อปี ทั้งนี้ครับ แผนฟื้นฟูการค้าระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ภาครัฐบาลมีจุดประสงค์ที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการให้ได้อย่างน้อยร้อยละแปดสิบ ของ จี ดี พี โดยเฉพาะการส่งออกสินค้าให้ได้มากกว่าร้อยละห้าสิบ ของสินค้าทั้งหมด
เป็นกำลัง
แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี